สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ผมหอยทากลากซุง
ผม หอยทากด้าทุง
กับ คุณ
กับคุณแตงกวานะครับ
อีหล่าบ้านดงเปือย
อีดาบ้านลุงเปือย
เย่พบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการเที่ยงวันกินข้าวกันแล้วหรือยังครับผม ถ้ายังไม่กิน
ต้องกิน
เน่ ยวันนี้คุณแตงกวาจะมาเล่าข่าวอะไรครับผม
ข่าวแบบว่ามีเด็กคนหนึ่งเขาไปขึ้นลิฟต์มา
อ่าฮะ
แล้วมันมันเลื่อนน่ะ
มันเลื่อนใช่ไหม
มัน ใช่มันเลื่อนแล้วเด็กคนหนึ่งก็ล้มล้มเสร็จมันก็หนีบมือ
เออเหรอนี่มืออันนี้มันอันนี้มัน
นี่ มันไดเลื่อน
มัน บันไดเลื่อนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ อันตรายดูนี่นี่คุณแม่คนหนึ่งเดินมากับลูกนั่น
อันตรายไหม อุ้ยอุ้ยโอ้โหอันตรายเนี่ยอันตรายใช่ไหม
ใช่อันตราย
เป็นมันเป็นข่าวที่โอ้โหต้องระวังให้ดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมต้องบอกคุณผู้ชมว่าเวลาขึ้นขึ้นบันไดเลื่อนต้องอะไร
นี่ ต้องมีผู้ใหญ่ด้วยครับ
ต้องมีผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหม
Okay.
นี่อันนี้มันพังเลย
มันพังเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้มันหนีบคน
หนีบคน
ใช่มันหนีบแบบว่าคนลื่นไปแบบนี้เลยครับ
อืมดูดลงไปเลยเหรอ
ใช่ดูดลงไปเลย
โอ้โหอัน
จนแบบว่าดึงออกมาได้
อันตรายมากๆเลยนะครับ
ใช่ดึงแบบว่ามันต้องมีคนดึงอ่ะต้องมีคนดึงแบบว่าหลายๆคนมากเพราะมันต้องช่วยคนดึงเพราะมันดึงไม่ไหว
หมายถึงดึงคนออกมาเหรอครับ
ใช่มันต้องดึงออกมาช่วยเหลือ
อ๋อ ช่วยเหลือ
ใช่
กู้ภัยต้องช่วยเหลือ
ถ้าถ้าเขาอ่ะถ้าเขาไม่มีใครช่วยเขาก็จมตายไปโทดีเสียชีวิตเลย
เสียชีวิตเลย
ใช่
มีมีมีอะไรอยากจะฝากอ่าบอกท่านอ่าคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับว่าว่าต้องยังไงเวลาขึ้นลิฟต์
เวลาขึ้นลิฟต์ต้องมีผู้ใหญ่ผู้ปกครองด้วย
อือฮึ
แล้วถ้าขึ้นคนเดียวมันจะเป็นแบบนั้น
ไม่ดีเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ดีนี่แบบนี้เลย
อันตรายเป็นอุบัติเหตุ
ใช
ซึ่ง่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น
นี่เขาปิดป้ายเลย
อืม
เด็กๆครับเด็กๆอ่ะเวลาสมควรอ่ะเด็กๆห้ามไปโรงเรียนคนเดียวนะครับเพราะมันอันตรายมากๆ
อืมอันตรายมากๆ
ถ้าเด็กไปไปมันจะอันตรายแล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุ
อืม โอเค อันนี้ฝากข้อคิดไปแล้ว อันนี้จบไปสำหรับหนึ่งข่าวกับรายการนะฮะเที่ยงวันกินข้าวกันแล้วหรือยังครับผม
ต้องกินนะครับ ถ้าใครไม่กินห้ามดูคลิปนี้ ถ้าใครกินแล้วต้องดูคลิปนี้ได้เลยครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ